ข้าวหวานนี้อร่อย คือไอตัวดังๆอ่ะมันหมด อันนี้จะเป็น Apple Crumble ลองดูนะร้อนๆเลย
ของอยู่ในนี้หมื่นสี่มันขาย
อืมเชื่อป่ะ อืมอร่อยนะอร่อยมากเลยอ่ะ เรามาลองนี่ดีกว่า มึงคือหน้าตาเหมือนกันอ่ะ
มึงว่าอันเดียวกันนะ
ไม่ เฮ้ยอีนี่นี่อ๋อไม่ใช่ อันนี้ Nutella อันนี้คือ something คือเหลือชิ้นสุดท้ายแล้วก็เลยเอามาคือ egg yolk something อ่ะ มึง อันนี้คือ Nutella
อืม
อร่อย
อืมเป็น egg tart อันเนี้ย ยังไงเรากัน
ให้ดีที่สุด มึง มึง
ยิ่งกว่านี้หรอ
อื้อหือ อยากตบมือดังๆอ่ะแต่เกรงใจเขา อร่อยนะ
ไม่ค่อยได้หวานมาก
อื้อหือ